พอต้นพอต้นเริ่มเป็นแล้วนะครับ เราก็ต้องขยับออกจากในเรือนเพาะชำนะครับ ออกมาให้มันโดนแดด เพื่อให้ต้นมันได้แข็งแรงนะครับ นี่ก็ลงถุงได้ประมาณสัก สิบวันนะครับ ก็มีใบออกมาใหม่ๆนะครับ เราก็ต้อง ออก นำมาผึ่งแดดนะครับ ให้มันโดนแดดบ้างนะครับ เพราะอยู่ในสแลน ต้นก็จะไม่แข็งแรง